นี่นะคะ นี่ก็คือต้นมะเขือเทศที่เราไม่ได้เพาะอะไรเลยค่ะ โยนคือเราตอนเราทำกับข้าวแล้วก็โยนทิ้งโยนขว้างนะคะ ลองเอามาโยนเล่นดูนะคะ มันก็ขึ้นค่ะ มีทั้ง มะเขือด้วยนะคะ อันนี้คือต้นมะเขือนะคะ ไม่ใช่มะเขือเทศนะคะ น่าจะเป็นมะเขือเปราะค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ ที่ออกข้างๆนี่คือมะเขือเทศ นี่ก็มะเขือเทศ มีทั้งมะเขือเทศลูกท้อแล้วก็มะเขือเทศสีดารวมกันเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เอามาโยนเล่นทิ้งๆขว้างๆ ออกต้นไม่ต้องซื้อแบบว่าไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ ตรงนี้มันเป็นดินเก่าที่แม่มี่ เคยปลูกเอาไว้ปลูกต้นพริกนี่ค่ะแม่มี่ก็เล่นยกต้นพริกมาทั้งต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ออกลูกแล้วแสดงว่ามันติดรากแล้วนะคะ เราก็ได้ต้นมะเขือแถมมาด้วยนะคะ ต้นมะเขือตอแหลค่ะ อันนี้เขาเรียกมะเขือตอแหลนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือดอกอัญชันค่ะ นี่ค่ะ ดอกอัญชันก็แถมมาด้วยนะคะ แล้วอันนี้นะคะเพื่อนๆคะเพื่อนๆเคยรู้จัก กัญชาแมวไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นกัญชาแมวนะคะ เอาไว้ให้แมวลุ่มหลงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ กัญชาแมวก็ติดมาด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็คงต้อง ปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไอ้เจ้าปังปอนนะคะ ไอ้เจ้าปังปอนคอยไล่ตะกรวดแมวอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีกัญชาแมวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็ดูให้ชัดๆนะคะ กัญชาแมว อันนี้มันต้นเล็กนะคะ ถ้าต้นใหญ่มันก็จะมีเมล็ดอะไรด้วยนะคะ เพาะง่ายมากเลยค่ะ กัญชาแมวนะคะ แต่ว่ากัญชาแมวนี่แมวกินรากนะคะ แมวไม่ได้กินใบนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราได้ต้นไม้ก็คือนี่เลย หนึ่งต้นมาแล้ว ที่เหลือมีมะเขือแล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเปราะกับไอเขาเรียกอะไรอะมะเขือตอแหล แล้วก็มะเขือเทศนะคะ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่มี่พาเอาไป ลง กระบะเพาะเอาไว้ก่อนนะคะ ให้มันโตอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปลูกข้างบ้านกันค่ะ <laughs> ปลูกบ้านโกเกียรตินะคะ บ้านเราที่เต็มแล้วนะคะ บ้านตัวเองไม่ปลูกนะคะ ไปปลูกบ้านเพื่อนดีกว่านะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราโยนทิ้งโยนขว้างเมล็ดพันธุ์ ต้นมะเขือเทศนะคะ ทั้งมะเขือเทศลูกท้อมะเขือเทศราชินีแล้วก็นี่นะคะมีมะเขือด้วยนะคะมันติดมาค่ะ แม่มี่มีกระบะเพาะแล้วนะคะแม่มี่ก็ จะ พา นี่ค่ะ จะพาไปย้ายลงกระบะเพาะกันนะคะ แม่มี่ก็จกเอาดินแบบนี้เลยนะคะอันนี้แม่มี่โยนมาทิ้งเฉยๆนะคะเนี่ย แล้วมันก็ติดนะคะ แม่มี่ก็ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้ายลงกระบะเพาะกันค่ะ เยอะเลยนะคะ มีต้นเล็กต้นน้อยขึ้นเต็มเลยค่ะ เราก็ไม่คิดนะคะโยนทิ้งโยนขว้างนะคะไม่คิดว่ามันจะติดได้ไวขนาดนี้นะคะ ติดไวกว่าเพาะไอในกล่องอีกนะคะ มะเขือเทศแบบเป็นลูกเลยนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวเรามีถาดหลุมแล้วนะคะเราก็จะไปย้ายลงนะคะ ส่วนที่ปลูกนะคะไม่ต้องห่วงค่ะที่ปลูกเรามีแยะค่ะ ไม่บ้านเราเองก็บ้านโกเกียรติละค่ะงานนี้นะคะอุ้ย ดินทับ ก็จะมีเละๆนิดนึงตรงนี้ก็ปล่อยมันก่อนนะคะให้มันงอกก่อนนะคะ นี่นะคะ คือ มันยังมีมุมนี้อีกค่ะ เนี่ยค่ะ แม่มี่เอาใส่กระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่แล้วก็ เอาโปรยๆใส่อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะเขาก็เริ่มแตก เดี๋ยวรอให้เขา โตขึ้นอีกหน่อยแล้วกันนะคะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นแล้วค่ะ ผักบุ้งของแม่มี่เก็บได้แล้วนะ แต่ว่าค่อยๆเก็บค่อยๆกินนะคะ เราไม่ได้ปลูกขายนี่คะเราปลูกเอาไว้สำหรับรับประทานนะคะมันก็จะมีทั้งแกรนแล้วก็ต้นสูงชะรูดเอาไว้สำหรับทานนะคะ ไปค่ะมาดูอุปกรณ์ของแม่มี่กันนะคะนี่ค่ะก็มีดินนะคะ ดินสำหรับปลูกนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือถาดหลุมนะคะ อุปกรณ์เราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปค่ะมาปลูกกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ การปลูกของแม่มี่ก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นี่ก็คือถาดหลุมนะคะ และนี่ก็คือดินสำหรับปลูกค่ะ เว็บ แล้วก็แค่ เพียงเอาดินใส่ถาดหลุมนะคะ ค่อยๆหยอดไปนะคะ รู้สึกถาดหลุมนี่จะรูใหญ่มากเลย จริงๆแม่มี่เอามาทำตรงด้านนี้ดีกว่าเสียดายดินนะคะ เราจะเอาดินเทใส่หลุมนะคะ คืออันนี้แม่มี่ใจร้อนค่ะแม่มี่ไม่หยอดทีละหลุมนะคะ แม่มี่จะเกลี่ยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตอกนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ไวค่ะ <laughs> ทำง่ายๆสไตล์แม่มี่นะคะ ตบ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 นะคะ ตบเพื่อให้มันดินมันแน่นลงหลุมก่อนนะคะ แล้วก็ตอกนะคะ โอเค เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ค่อยมากดทีละหลุม ให้มันแน่นก็พอค่ะ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวเรารดน้ำพรมน้ำอะไรไปดินมันก็จะยุบตัวลงนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ ใช้ ป๊อกกี้นะคะ ฉีดน้ำ ให้เขานิดหนึ่งนะคะ ให้เขาชุ่มชื่นนะคะ ทั้งพริกทั้งมะเขือเทศนะคะ ถ้าหากว่า มันแบบบางทีเราซื้อมามันจะเริ่มเน่าเริ่มเสียเนี่ยค่ะ หรือว่ามันเริ่มฉ่ำมากจนแบบว่าเฮ้ยทำกับข้าวแล้วมันมีไอ้นี่แล้ว เราสามารถเอามาโยนโยนทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วมันก็ ปลูกได้นะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะหวงพันธุ์หรือเราต้องไปซื้อ เมล็ดพันธุ์ที่เป็นแบบเป็นซองมาปลูกนะคะ ที่แม่มี่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์เป็นซองมาปลูกนั่นก็คือ มันเป็น อะไรอ่ะ พริกขี้หนูนะคะ เพื่อความชัวร์ค่ะ แต่ส่วนพริกจินดานะคะ ปลูกง่ายมากแม่มี่ก็โยนเรียบร้อยแล้วนะคะพริกจินดานะคะ นี่นะคะ มีความชุ่มชื้นนะคะ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดไปต้นพันธุ์ของเรานะคะแม่มี่ก็เพียงแค่นี่ค่ะ ที่จริงเขาต้องใช้ไม้ใช้อะไรนะคะ แต่ว่าใช้มือก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จกแล้วก็ปลูก ไปแบบนี้เลย มะเขือเทศ ถ้าเราจะ ลงปลูกนะคะ ก็ขอให้มันมีสัก4-5 ใบอะไรอย่างนี้นะคะ ต้นนี้มันไม่ติดดินน่ะ ต้องคอยดูแลนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็คอยดูแลให้น้ำเขานิดนึง แล้วก็ให้อยู่ในที่ร่มนะคะ มะเขือเทศต้องปลูกในที่ร่มค่ะ ระหว่างนี้นะคะ มันไม่ติดดิน แล้วก็พาเข้ามารับแสงด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ต้นเขาจะยืดอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าพอยืดเนี่ยต้นเขาจะไม่แข็งแรงนะคะ ยืดแต่ไม่แข็งแรงค่ะ นี่นะคะ รับแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้าหรือว่าเย็นนะคะ เย็นเย็นเลยนะคะ อย่าไปรับแดดแบบตอนเที่ยงตอนบ่ายอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เขียวตายแน่นอนนะคะ อย่างนี้ละค่ะ หมดหรือยังเนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นมะเขือเทศของเราค่ะ เพาะกันง่ายๆเห็นๆเลยใช่ไหมคะพี่ๆเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันนะคะว่าต้นมะเขือเทศของแม่มี่ จะ เติบโตจะสามารถลงปลูกได้ไหมนะคะ ว่าเป็นต้นมะเขือเทศอะไรบ้างลูกท้อหรือว่า มะเขือเทศ เขาเรียกว่ามะเขือเทศราชินีหรือเปล่านะคะนี่ค่ะรดน้ำให้เขาอีกทีนึงนะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือคะน้ากับต้นพริกเหลือๆที่อยู่ในถาดเพาะนะคะที่เรายังไม่ได้ลงปลูกนะคะ เราก็จะเอามาลงปลูกด้วยกันเลยค่ะ เหมือนถาดมันจะเล็กไปสำหรับต้นคะน้าของเราแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคะน้ามันพร้อมลงหลุมแล้วนะคะ3ใบ โอเคเรียบร้อยค่ะ หมดแล้วนะคะ กระบะนี้เราก็จะได้ไปเพาะอย่างอื่นต่อนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งต้นพริกแล้วก็ต้นคะน้าที่ค้างอยู่ในกระบะของเรานะคะอันนี้ต้นมะเขือเทศค่ะนี่นะคะ พรมน้ำให้เขาสักนิดนึงนะคะ ให้ความชุ่มชื้น โอเค นี่นะคะ นี่ค่ะแล้วเราค่อยมาดู การเจริญเติบโตของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ